ไปละ
ถ่ายอันนี้หนึ่งช็อตก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะให้พี่ สวัสดีค่ะ Isuzu เซลกวางนะคะ ตอนนี้กวางมาอยู่ในรถรุ่นใหม่นะคะของตัว Isuzu Spacecab 1.9 SDA ค่ะ คันนี้เขาเพิ่มหน้าจอนะคะขึ้นมาให้กับลูกค้านะคะ จะเป็นจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว พร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเรียนวิธีการใช้งานฟังก์ชันในหน้าจอนี้กันนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะมีการเพิ่มสีขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นสีเทาแลมโบค่ะ และก็มีการอัปเกรดหน้าจอให้เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ ราคาอยู่ที่ 642,000 บาทในสีเมทาลิกแล้วนะคะ แล้วก็สีขาวก็จะอยู่ที่ 635,000 บาทค่ะ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ สีขาว สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทาแลมโบค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูวิธีการใช้งานของหน้าจอตัว SDA กันค่ะ ซึ่งตัวนี้เราได้หน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว พร้อมกับกล้องมองหลังมาแล้วนะคะ เดี๋ยวกวางจะพาไปดูฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ในส่วนของวิทยุแล้วก็การเชื่อมต่อบลูทูธค่ะ สำหรับหน้าจอวิทยุเราก็สามารถเลือก กดไปที่วิทยุได้เลยค่ะ สถานีวิทยุก็จะทำการแสดงขึ้นมาแบบนี้ เพื่อนๆนะคะ หรือลูกค้าสามารถกดเลือกนะคะ สถานี โดยการกดที่ค้นหาค่ะ ฟังก์ชันนี้เขาก็จะทำการค้นหานะคะ คลื่นสถานีนะคะ ที่เราในพื้นที่ที่เราอยู่นะคะ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็กด เลือกให้มันหยุดที่สถานีนี้นะคะ อีกวิธีหนึ่งก็สามารถเลื่อนแบบนี้ได้เลยค่ะ ใช้นิ้วเลื่อนได้นะคะ หรือไม่ก็เลื่อนตรงนี้ได้อีกค่ะ แบบนี้เลยนะคะ วิธีกด คลื่นที่เราถูกใจเนาะ อย่างกวางสามจะเลือกคลื่น 102.25 นะคะ เดี๋ยวกวางเลือกสถานีก่อน กวางสามารถกดค้างนะคะ เมื่อกี้กดไปแล้วหนึ่งรอบ กดค้างให้มาอยู่ในฝั่งที่เราเลือกเป็นสถานีโปรดได้นะคะ และก็สามารถที่จะ เลือกสถานีตรงพวงมาลัยได้เช่นกันนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในโหมดฟังก์ชันของสถานีวิทยุ FM นะคะ ถ้าหากว่าต้องการเชื่อมต่อในมือถือต้องทำยังไง กดมาที่ลูกเฟืองนะคะ เดี๋ยวขอกล้องซูมมาที่หน้าจอนะคะ ก็ จะกดมาที่การเชื่อมต่อของบลูทูธค่ะ ให้กดตรงนี้เป็น on นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกวางจะเลือกเชื่อมต่อกับ iPad ให้ดูก่อนนะคะ ตอนนี้รถเราเปิดบลูทูธแล้วนะคะ แล้วก็มาเลือกเปิดบลูทูธที่ iPad ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ลูกค้ากดมาที่เพิ่มอุปกรณ์ค่ะ ค้นหาอุปกรณ์นะคะ ค่ะ มันก็จะเจอของกวางละ ที่เราเปิดบลูทูธจาก iPad ไป กดเข้าไปเลยนะคะ ก็รอจับคู่ค่ะ มันก็จะขึ้นตรงหน้าจอของมือถือหรือ iPad ของเพื่อนๆนะคะ ให้เลือกจับคู่ไปเลย แล้วก็กดตกลงค่ะ รอสักครู่นะคะ นี่มันก็จะแสดงหน้าจอนะคะ ว่าเราเชื่อมต่อเสร็จสิ้นแล้วสำเร็จแล้วกดตกลง ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะคะ ให้แสดงให้เห็นว่าเชื่อมต่อสำเร็จแล้ว การใช้งานทำยังไงเอ่ย ลองกดมาตรงนี้นะคะ เราจะฟังเพลงใน YouTube ค่ะ เดี๋ยวกวางจะเลือกกดเล่นเพลงผ่าน YouTube ก็ต้องมากดตรงนี้อีกหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อสลับโหมดจากวิทยุนะคะ หน้าจอก็จะแสดงผลแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเลื่อนเพลงในโทรศัพท์เราตรงพวงมาลัยได้เนาะ ลองเลื่อน มันก็จะเป็นเนี่ยค่ะ รวมเพลงฮิต อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันตัวใหม่นะคะสำหรับหน้าจอทัชสกรีนพร้อมกับ กล้องมองหลังที่เพิ่มเข้ามาในตัว SDA ค่ะ
ใหม่นะคะก็จะเป็น Spacecab 1.9 DSDA.